สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้างนั้น ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากด้ายแดงมงคล สวมใส่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง ท่านใดสนใจดูวิธีการเช่าบูชาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ประสบการณ์จะสอนคุณให้รู้ว่าควรทำอย่างไร ไม่มีชีวิตใครในโลกใบนี้ที่ราบรื่นตลอดเวลา ไม่มีชีวิตใครในโลกใบนี้ที่มีแต่ความสุขตลอดเวลา คนที่พบปะคุณมีมาก แต่ที่รู้ใจคุณจริงๆมีน้อย คนที่พูดคุยกับคุณมีมาก แต่ที่ค้ำจุนคุณมีน้อย คนที่เข้าใจคุณมีมาก แต่ที่เชื่อมั่นในตัวคุณมีน้อย เพราะอย่างนี้ เจ็บเองก็รักษาเอง ร้องไห้ก็ปลอบใจตัวเอง ไม่มีใครเข้าใจก็เข้าใจตัวเอง ไม่มีใครช่วยเหลือ ก็จงเป็นผู้อุปถัมภ์ตัวเอง รู้ว่าเวลาไหนควรพูด รู้ว่าเวลาไหนควรเงียบ คือลักษณะหนึ่งของคนมีปัญญา รู้ว่าเวลาไหนควรทำ รู้ว่าเวลาไหนควรถอย นั่นคือลักษณะหนึ่งของคนมีสติ ของที่ดีที่สุด วันหนึ่งก็ต้องสูญเสียมันไป ความรู้สึกที่ดีที่สุด วันหนึ่งก็อาจลืมๆกันไป คนที่รักที่สุด วันหนึ่งก็ต้องพรากจากกันไป ต่อให้ฝันดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตื่น เรื่องบางเรื่องอย่าใส่ใจให้มันมากนัก ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนสายลมพัด ผ่านแล้วก็ผ่านเลยไป เรื่องบางเรื่องอย่าพิสูจน์ให้มันแจ่มแจ้งมากนัก เพราะมันเหมือนตอหนาม ชัดมากก็เจ็บมากตาม เพราะเรื่องบางเรื่องเมื่อรู้ความจริงก็ใช่ว่าจะทำใจยอมรับได้ คนบางคนเมื่อรู้ความจริงว่าเป็นอย่างไร ก็อย่าไปเสียใจ ร้องไห้ฟูมฟาย ร้องไห้ไปก็ใช่จะหนีความจริงพ้น จงยอมรับแล้วเดินหน้าต่อไป คนที่รักคุณจะทิ้งคุณไปทำไม คนที่ไม่รักคุณจะอยู่กับคุณได้อย่างไร ประสบการณ์เท่านั้นจะสอนให้คุณรู้ว่าควรทำอย่างไร และเวลาจะสอนให้คุณเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าพอจะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ